เขาอยู่ดอกเดียวงามมาก พี่น้องนี่น่ะ ดู แน่นด้วย อู้ เห็นไหมคะ งามมาก ดอกสวยๆ พี่น้องจ๊ะ ดอกใหญ่มาก ให้ดูจักนิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดไปส่งให้ลูกให้หลาน พอดีมีงานหมั้นหลานด้วยจ้ะ ก็เลยจะไปกัน นี่แหละค่ะ คุณตาก็เอาเห็ดขึ้นรถแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ยายสนถึงบอกว่า เราเก็บมาทำอะไร เราก็มาแบ่งกันกินค่ะ เห็ดอยู่ที่อื่นเขาจะหายากเด้อค่ะ ปีนี้เห็ดที่ฟินแลนด์หายากมาก ทุกปีในตลาดที่เขารับซื้อ เขารับซื้อกิโลละ 3 ยูโร 5 ยูโรเต็มที่ ปีนี้ขายได้โลละ 10 ยูโรเลยค่ะ คุณตาก็กำลังเอาใส่รถ คุณตาผูกไทอย่างดีค่ะพี่น้องจ๋า ขนเห็ดขึ้นรถ โอ้ ก็ตะนานรอๆ <laughs> โอ้ ได้ยินเสียงหัวสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้า 7 โมงกว่าค่ะ ที่ฟินแลนด์ตอนนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกับตากับยายค่ะ วันนี้เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ๋า บรรยากาศยามเช้าในช่วง 7 โมงกว่าค่ะ มืดอยู่นะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามเช้าค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อที่คลิปเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ ยายสนเก็บภาพบรรยากาศฝากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวในงานหมั้น เดี๋ยวยายสนจะต่อท้ายคลิปให้เด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ถ้าเขาอนุญาตให้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ให้ถ่ายทำ เดี๋ยวเราไปชมต่อค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เราต่อที่คลิปเก็บเห็ดค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงป่าที่ว่าเรา โอ้โห ที่ว่ายายสนเอารากของเขามาปลูกนะคะ งามค่ะ งามมากเลย ขอถอนแบบนี้นะคะเด้อ เดี๋ยวตัดทีเดียว ปลูกไว้อีกเหมือนเดิม งามมาก อุ้ย พี่น้องจ๋า สวยๆ เลยจ้ะ อะไรจะป่านนั้น อุ๊ย ขาด เสียดาย ดอกเล็กก็เอาไว้ก่อน เราจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ไปเด้อจ้ะ อันนี้ก็เคยมาดูแล้วรอบนึง มันเล็กจัดเอาไปไม่ได้ รอบนี้มากำลังงามๆ เลยจ้ะ สวยงามค่ะ ป่านี้เป็นป่าที่ว่ายายสนมาเอาพวกใบไม้ไปทำพวงคริสต์มาสค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ยายเอารากของเขามาฝังเอาไว้แถวนี้ งามจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวจะว่ายายไม่เรียก อุ้ย วันนี้ยายสนไม่เรียกเลย อุ้ย ลืมเรียกพี่น้อง มา มาจ้ะ มาเอาไปต้มไปแกง เดี๋ยวยายมีหน่อไม้มานั่น เดี๋ยวจะไปแกงเป๊อะแจกกินเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ งามมากค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลยค่ะ มันติดหญ้าพี่น้อง ขายาวๆ เลย อยู่ข้างล่างนี่ก็มีแต่เปื่อยค่ะ อันนี้เปื่อยแล้วกอเนี่ย เขาจะนุ่มมาก เมื่อปีที่แล้วตรงนี้ ดอกเขาบานใหญ่มาก ยายมาจนเดือนพฤศจิกาค่ะ อันนี้ก็เหลือไว้ เหลือไว้ให้เขาโตเนาะค่ะเนาะ ค่อยมาเก็บอีก แต่ยายถึงบอกว่าถ้าฝนชุบพี่น้องจ๋า ถ้าฝนเขาชุบเขาจะ แมงเขาจะกิน เริ่มแล้วค่ะ เขาทำนาไม่ได้คือเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็เขากินเถอะ งามๆ เลยจ้ะ อันนี้เห็ดพิษเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้เหลือแต่ขา สภาพป่าวันนี้เด้อพี่น้องจ๋า อากาศเหมือนเดิม มืดเหมือนเดิมค่ะ ละอองฝนค่ะ เดี๋ยวไปทางเข้าบ้านอีกทางหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนั้นก็เยอะ แต่ว่ามันไม่ห่างถนนมากสักเท่าไหร่ ยายเลยไม่ค่อยจะเข้าไป ประมาณครึ่งกิโลกว่าๆ นี่แหละค่ะ อันนั้นมันเห็นคนเข้าเยอะเลย มีที่จอดรถตรงไหน จอดเต็มไปหมด เหมือนบ้านเรานั่นแหละจ้ะ เวลาฤดูหาเห็ด ก็ตรงไหนที่จอดรถก็เต็มไปหมดเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็หลายโคกแล้วไม่มี คนก็เริ่มเก็บเริ่ม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคนเก็บเยอะจ้ะ เขาอยู่บนโขดหิน ที่มีหญ้ามอสปกคลุม มาเด้อพี่น้อง มาหันมาทางนี้ ดอกใหญ่ๆ เลย เป็นดอนไปนู้นข้างหน้านู้น เอาตะกร้าก็อย่าขวมเด้อ อันนี้เราย้ายป่าแล้วเด้อพี่น้อง ย้ายมาอีกป่าหนึ่งแล้วจ้ะ เห็นมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ฝั่งนู้นข้างหน้ายายสนจอด ยายก็เลยเข้ามาตรงนี้จ้ะ ก็ยังดีมีเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ งามๆ เลย ป่านี่จะดอกแบบนี้แหละจ้ะ ขายาวๆ เพราะว่าดินมันอยู่ที่ดินนะคะ ดินเขาจะแน่นตรงนี้ แล้วก็มันเป็นที่โล่งแจ้ง โกนี่ไหมพี่น้อง กำไม่หมดทีเดียว อยู่ใต้ตะกร้า ตรงนี้ก็เต็มไปหมด เก็บเห็ดนี่มันสนุกเนาะพี่น้องเนาะ เวลากินก็อร่อย เวลาเก็บก็สนุก อันน้อยๆเอาไว้ก่อน กินข้าวกินน้ำกันหรือยังพี่น้อง กินเผื่อยายดึงเด้อ ตอนออกมากับป้าฝากกินข้าวอิ่มอิ่มมา ยังไงหิวแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นอีก ฝนก็ชุบชุบ สงสัยมันตกทุกประเทศเนาะพี่น้องจ๋า ฝนน่ะ เห็นประเทศอื่นก็เหมือนกัน อุ๊ย อันนี้อยู่ในกอเบอรี่ ยายสนทำแห้งไว้ได้ กล่อง 3 ลิตรกล่องหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวจะทำอีก ถ้าที่บ้านเราทำแห้งแล้วมันหอมหอมเด้อพี่น้อง ก็เหมือนเห็ดหอมเรานั่นค่ะ พวกเห็ดหอม เห็ดหอมสดมันก็จะไม่มีกลิ่นเนาะ มันก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง เห็ดหอมที่ว่าเราแห้งแล้วมันก็จะอร่อย แล้วก็จะหอมอีกแบบนึง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ บางทียายสนไปผึ่งไว้ที่ระเบียงบ้านให้มันหมาดๆด้วยจ้ะ ผึ่งไว้เสร็จแล้วก็เอาไปนี่แหละค่ะ ต้มไว้กิน มันจะเหนียวนุ่มอร่อย อยู่ในพงหญ้า ปีนี้เขาว่าขายได้ราคาเด้อ พ่อค้าคนกลางรับซื้อแพงจ้ะ ทุกปีเห็นน้องคนนึงเขาเก็บไปขายทุกปี พ่อค้าคนกลางจะให้ 3 ยูโรถึง 5 ยูโร ปีนี้ให้ 10 ยูโรเลยค่ะ แถวที่เมืองหลวงเขตเฮลซิงกิเขาบอกว่าหายาก มันก็เก็บไปส่ง เขาให้กิโลตั้ง 10 อุ๊ย กิโลตั้ง 10 นี่ก็ได้ถังนึงตั้ง 30-40 ยูโรได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายมันไม่มีที่ไปส่งแบบนั้นจ้ะ ก็ได้แต่ขายตามบ้าน ขายไม่ได้ก็กิน กับแจกพี่น้อง มาเด้อ คือบ้านเองเลยพี่น้อง อุ้ย ผลไม้ป่า <laughs> ยังหลงเหลือให้เราดูอยู่ คือบ้านเองไงเนี่ยนะ มันอยู่ในหญ้าพี่น้อง อยู่ในป่าหญ้าไหม อือหือ จกเอาในป่าหญ้าเนี่ยพี่น้อง ยายหนาวแล้ว ยายใส่กางเกงมาพลิกตัวพี่น้อง นึกว่ามันจะกันฝนได้ที่ไหนได้ มันเป็นผ้าร่มเฉยๆ กันฝนก็บ่ได้พี่น้อง เปียกหมดละ หนาวละ เห็ดกับใบไม้ อุ้ย อันนี้เห็ดเหมา เห็ดกับใบไม้สีเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ใบไม้ทับอยู่ เขาอยู่ใต้ใบไม้นี่จ้ะ มาป่านี่ไม่ค่อยกลัว เสียงก็เลยไม่ดังพี่น้อง เงียบหูไหมพี่น้อง อุ้ย อันนี้เขาจะไม่โตไปกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขาเขาเล็ก ขาเขาเล็กดอกเขาก็จะเล็กจ้ะ ถ้าตรงไหนขาเขาอวบๆ ดอกเขาถึงจะอวบจ้ะ เบี้ยนี่ เอ อิโซโกสกะกะตัว ถ้าขาเขาใหญ่ดอกเขาถึงจะใหญ่แบบนี้ แบบนี้จ้ะ เอาตรงนี้ งามๆ เลย วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 8 องศาเด้อพี่น้อง แต่ว่าฝนมันเขาเรียกอะไร ที่บ้านเราเขาเรียกว่า มันเป็นเยี่ยวจักจั่นนะคะ มันเป็นละออง มันเป็นละอองฝนแบบนี้นะคะ เห็นไหม บนฟ้านะ มันจะมืด มันจะมัวอยู่แบบนั้นแหละค่ะ ถึงบอกว่าเวลาเก็บเห็ดบางทีช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าอากาศที่แท้จริงมันจะมัวเหมือนเรามองเห็นบนฟ้านั่นแหละค่ะ มืดๆ แบบนั้นแหละค่ะ อันนี้แสงโทรศัพท์มันช่วยเฉยๆ มันถึงสว่างเด้อพี่น้อง เยอะไปหมดพี่น้อง แต่ดอกเขาจะน้อยแค่นั้นเอง เพราะว่าเขาเป็นที่โคกตรงนี้ แต่ก็จะเดินผ่านไปมันก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เก็บดอกใหญ่มั่ง ดอกเล็กมั่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะ โอ้ย เห็นเห็ดแล้วไม่เก็บ เสียดาย ป่าไหนดอกใหญ่เราก็เก็บดอกใหญ่ ป่าไหนดอกน้อยเราก็เก็บดอกน้อย เห็ดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แหม นะ งามๆ อุ๊ย หัก นะ เต็มไปอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าว งวกไปทางไหนล่ะ มาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ หันซ้ายหันขวาอยู่ อย่าเวียนหน้าเด้อ ใบไม้บังกล้อง ชากับอะไรเปียกกระบุกกระบูดละพี่น้อง เสียเปรียบกางเกง หนาวด้วย มันเปียกแล้วล่ะ อุณหภูมิบวกแค่ 8 กางเกงเปียกแล้วพี่น้อง คิดเอาก็แล้วกัน <laughs> หนาว ในว่าบ้านเองบวก 19 20 นี่ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเอ้ย นู่นเดี๋ยวไปเอาดอกนู่นอีก ไปไงล่ะ ไม่ต้องปิดกล้องดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่น้องได้เห็นบรรยากาศเด้ง ถ่ายเห็นแต่ดอกเห็ดอยู่แป๊บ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 อยู่ พิมพ์คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องจ๋า ยายหนูเวียนหน้า ให้หนูดูป่าไม้เด้อ ดูแต่ดอกเห็ดหลาย เห็นแต่มือกับดอกเห็ด เดี๋ยวพาเดินไปเอาตรงนู้นพี่น้อง แหม เดี๋ยวเดินดูอากาศดึกเนาะพี่น้องเนาะ ไปจี้ใส่แต่ดอกเห็ด เอากันจะกันเวียนหน้าหมดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าแต่พี่น้องเวียนเด้อ ยายน่ะ ตอนไปโหลดคลิปปะ เมาคลิปเจ้าของคือกันเลยพี่น้องเอ้ย เวลาโหลดน่ะ ต้องดูรายละเอียดอีก ต้นไม้ลอยเขาล้มเองพี่น้องอันนี้ เก็บบรรยากาศกันนี่แม่น้องมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ แม่ไปจี้เอาแต่ดอกเห็ดอยู่ปับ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  โอ้ ตีข้อมือยายสนก็น่าว่างี้เด้อพี่น้อง เวียนหน้า เห็นแต่ดอกเห็ดหลายเนาะ บางทีมันก็ลืมตัวเนาะ น่ะพี่น้อง จักจะจี้ใส่แต่ดอกเห็ดอยู่ปับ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  ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ๋ย อู้ตอนนี้มืดตึ๊ดตื้อเลยพี่น้อง ยายแทบมองตาเปล่าแทบจะไม่เห็นเห็ดเลยนี่
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
มองผ่านโทรศัพท์ถึงมีสีมีแสง
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เสียงอะไร
ฤดูกา
นี่แหละถ้าไม่พูดดังก็
ล และวันเวลา
เวลามีเสียงอะไรมาก็ตกใจพี่น้อง แม่อย่าว่าแต่หมีเลย
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
กลัวเป็นเสียงไอ้สัตว์ตัวใหญ่ๆอะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
กวางตัวใหญ่ๆมาไป เหี่ยวแตกคือกันละยายเอ้ยเนี่ย
ตก ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
อันนี้ไม่เอาแล้วเนาะเอาไว้ให้เขาโต บางคลิปสั้นมั่งยาวบ้างก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บางช่วงบางตอนนี่แหละค่ะ ฝนตก3 วันยาย ดีที่ว่ายายมาถ่ายคลิปยาวๆไปน่ะ ยายก็ไปนั่งโหลดคลิปให้พี่น้องได้ชม ฝนตก3 วันเด็กพี่น้องช่วงฝนตกก็อุ่น อุณหภูมิบวก 11 องศา แต่ตอนนี้พอมีแสงสว่างหน่อยนึงออกป่าได้
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
อุณหภูมิบวกแค่ 8จ้ะ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
ค่ะเดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเด้อพี่น้องจ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะเดี๋ยวยายสนไปต่อค่ะเดี๋ยวเทใส่ถุงไว้เดี๋ยวก็ไปต่อ
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ชมกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
ดินแด น ที่อบอุ่น
กราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก
งดงาม
love ทุกๆกำลังใจค่ะ
ฟินแลนด์
ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ดูแลสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ Heippa kaikille. Nähdään seuraavaksi videoksi. Moikka! เข้ามาแล้วลืมล็อกรถ คุณตาลืมล็อกรถ ไปงานมั่นหลานมาพี่น้องจ๋า ก็เลยแวะมาตลาดจ้ะ